เฮ้ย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  เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้ได้ไง อ๋อ ผิดด้าน นี่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง ทีเน็ตปันนะ วันนี้เราอยู่กับทุกคนรู้ไหม ผมอ่ะไม่เล่นคิงพีทหรอก แล้วผมก็จะไม่เล่น Blox Fruits ด้วย ผมอ่ะชอบโหมดนี้ เพราะว่าผมชอบเล่นฟาร์มเวลนะ วันนี้ผมก็มาจากน้องผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเด็กบ้านบ้าน
เอ้ย อ๋อ ใช่ใช่ใช่น้องผมช่องเด็กบ้านบ้าน ผมก็ตกใจ เอ้ย ไม่ใช่เด็กบ้านบ้านหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย ตอนนั้น อ๋อ
ไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
อ้าวมันตอนนั้นผมต้องเลือกเด็กมารยาทอ่ะ เอ้ย ตอนช็อตช็อตช็อตเอ้ย เออ ก็ยังไม่ได้ ตอนนั้นทำไมผมได้ อย่างวะ อืมเมื่ออยากไปเกาะโกไหม
ไม่
อ้าวทำไม อ๋อลืมไปว่าเกาะโกนี่มันโหดต้องเลเวล50หรือ180หรือ250
อืม
ก็ได้นะ
โกโกให้เลือดหน่อยหนึ่งหน่อยดิ
หรือ ไม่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 ฟันทีเดียวแล้วโกก็จะฆ่าให้ เพราะว่าโกฟันมันทีเดียวไงเนี่ยเดี๋ยวโกโชว์ให้ดูเพราะว่าโกฟันมันทีเดียว <laughs> มาไม่ฟันหนึ่งทีแล้วมันก็ไปทำอะไรต่อก็ได้ เห็นไหม ไม่ทำ quest ยัง
ทำเฟซอยู่เนี่ย ก็ไม่ตีแล้วโก
ไม่มา
นะ
ตี
แล้วมันก็จะทำอะไรให้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวโกจะตีให้
โอ้มันไม่ทำ quest อยู่
ใช่ มันสามารถทำด้วยกัน
โอ้แล้วมันจะลงไปไม่หรอกนะ
เหมือนนี่ดีกว่า
โอเค
เมยทำไมเมยไม่ใช้พลังอ่ะ เนี่ย
อันนี้มันพลัง
แต่ว่าผมใช้
โอ้แต่ว่ามันไม่มีพลัง
พ่อใช้ นี่นะ
นะโก
บทขยี้
ทำไมต้องเป็นพลัง
ช็อต เท่ปูม ไม่ไม่มีมันใช้ดาบใช่ปะมันจะเห็น S A U S E อะ U ไหนขอดู เอา <laughs> ผิด
U S E แปลว่า U
ไม่ต้องกดไปที่ดาบ
E กดละ
กดไปที่ U S E
U S E
U นะ ฮะ แต่เมยไม่สามารถกดข้างบนได้ เพราะว่ามันต้อง50เมยใช้ได้แค่อันนี้ เมยอยากปรับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ปรับแล้ว
ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไงภาษาไทยเปลี่ยน
แล้วตรงนี้ไม่เห็นมีเลยอะ
ไม่ มันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เขาปรับได้แค่นี้ ปาม ปาม มา เอาไหนไม่บอกว่าอยากขึ้นนั้น นะ เดี๋ยวผมขอบินสำรวจเกาะนี้ก่อนเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเกาะนี้เลย ผมเพิ่งเคยเล่นแล้วเกาะเนี้ยผมไม่เคยมานะ อย่างที่ผมพิมพ์บอกไปอ่ะ <laughs> ผมเคยมาแล้วล่ะ ถ้าผมไม่เคยมาแล้วผมจะได้คาตานะนี้มาได้ยังไงเนี่ย แล้วถ้าผมไม่เคยมาแล้วผมจะได้คาตานะนี้ได้ยังไง เอ้ยคาตานะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเขียนก็ได้เนี่ยคาตานะเนี่ย คาตานะนี้ กับ คาตา นะ นี้ถ้าผมไม่เคยมา แล้วผมก็จะไม่สามารถเอาดาบอันนั้นได้สิแล้วถ้าผมไม่เคยมาผมก็จะไม่ได้ดาบนี้ไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนดาบ พลัง สไตชราม แล้วก็ ปลาบวยบิน เอาน้องผมหายอ๋อ ไม่ ว้า ไม่ได้อัพพลังยังไม่ทำเสียงยัง
กลางเลยอ่ะ
โกสัตว์ช่วยไปตั้งนานแล้วนะข้าได้ไปแค่หนึ่งคน
ก็ได้เลย สอง
เมยทำไมไม่อัพอันนี้ทำไมไม่กดไปที่เมนูกับพี่ข้าโอ๊ย ต้องเจอกับผู้หญิงหน่อยแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โหเมยได้ตั้ง40อันนี้ทำไมไม่อัพ
ก็มันออกอะ แม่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  ก็อย่างน้อยไม่ทำอันนี้ให้ดูก่อน ออกคือออกแล้วจะทำไอดีเพนต่อเนาะปิดไมค์แป๊บ
เฮ้ยไม่เอาแล้วอ่ะก็ทำเสร็จแล้ว
ก็ไม่ทำรูปที่
ไว้
ไฟให้ดู
ไฟ789คิวใช่ไหม ไว้ เออฮึบฮึบ
ก็ต้องปิดเครื่อง
เออห้ามไปเจอใช่ไหม
ก็ดูนี่ก่อน
ไม่ต้อง
แล้วมันก็ไม่ได้ด่านนี้ด้วย
ก็ไม่บอกว่าอย่างเล่นนะ
ก็
อ่ะน้องผมมาเล่นแล้วนะ อ่ะ เมื่อกี้ผมอัพพลังให้น้องผมอ่ะ นะ เฮ้ยทำไมผมคอด ค้าง นั้นสำหรับวันนี้เอาไปกินเออ7 7 7 7 7 7บ๊ายบาย